กับคำสั่งต่อไปนะครับจะเป็นการบันทึกคำสั่งที่เราใช้งานหรือเรียกว่าเป็นมาโครนะครับ เดี๋ยวผมเข้าบล็อกขึ้นมาสักอันหนึ่ง ผมจะใช้คำสั่งของ hole นะครับ คำสั่งของ hole อย่างเช่นถ้าผมมี drawing อยู่มันก็จะมีสกรูหลายๆไซส์นะครับทุกอย่างจะว่าในเรื่องของตัวเลขทั้งหมด เมื่อเราเข้าคำสั่งเราก็ต้องหาตัวเลขมาใส่อย่างนี้นะครับ ทีนี้จุดประสงค์เราต้องการอยากจะให้มันเป็นมาโคร ในคำสั่งที่เราใช้งานไว้เลยนะครับ เราสามารถบันทึกคำสั่งเก็บ แล้วก็เรียกออกมาใช้งานด้วยรูปแบบของไอคอนพวกนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างเป็น รูบอสัก M8 กับ M10 ครับ ให้เราเข้ามาที่เมนู Tool แล้วก็มาโครบันทึกนะครับ หรือ Control Shift R นะครับ อันนี้ก็ ผมตั้งเป็น M8 นะครับ มันจะบันทึกไว้นะครับ ตอนนี้เราก็เข้าคำสั่ง ในการทำงานโดยปกติของเราเลยนะครับ ผมใช้ในรูปแบบของ Custom เลยนะครับ Hole Diameter M8 ผมเจาะ 9 นะครับ M เท่าไหร่ลึกเท่านั้น จมเข้าไปอีก 1 มิล Head Diameter เป็น 14 นะครับ เป็น Custom เจาะ แบบทะลุ Subtract อันนี้ M8 Control Shift R ได้เลยนะครับ Control Shift R ก็เป็นการ Stop ในการบันทึก ผมเพิ่มขึ้นมาเป็น M10 ผมสร้างด้วย Point นะครับ Control Shift R ผมตั้งเป็น M10 มันจะเซฟ มาโครไว้นะครับ M10 ผมเจาะ รูผ่านนะครับ เก็บ 10 ก็เป็น 11 Head Diameter 17 เจาะทะลุ Control Shift R เป็นการ stop นะครับ ทีนี้ในเรื่องไอคอนเราก็สร้างไว้แล้วครับ ตอนนี้ผมสร้างไว้ที่ Illustrator นะครับ แล้วก็แปลงนามสกุลออกมาเป็น BMP นะครับ เวลาเราตั้งชื่อนะครับ ห้ามมีขีดหรือเว้นวรรคให้เราใช้เป็น underscore นะครับ เวลานำมาใช้ก็เราคลิกขวาที่ ribbon หรือไอคอนตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี customize ตรงนี้มันจะให้เราเพิ่มแท็บ new tab ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมเพิ่มเป็นสกรู ของเดิมถ้ามีเราผมลอง delete ในหน้าต่างนี้เรามาที่ new item new user command ลากเข้ามา อันนี้คลิกขวาเราเอารูปภาพเข้ามา ถ้าตรงนี้มันจะเป็น standard ตัวโปรแกรมมันนะครับ มันจะเป็นไอคอน ของเราก็เป็น browse เข้ามา มีขีดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น underscore มันจะ error นะครับ คลิกขวา ตรงนี้เราตั้งชื่อเป็น M8 บอ เรานำ macro เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ปรับให้มันอ่านเป็น macro browse เข้ามา เป็น M8 คลิกขวา M10 บอ นำ macro เข้ามา นำรูปภาพเข้ามานะครับ M10 ผมใช้ตัวที่เป็น underscore นะครับ โอเค สมมติว่าผมปิดไปนะครับ ผมอาจจะ Open File Template อะไรสักตัวหนึ่งของผมขึ้นมา สร้างบล็อกขึ้นมา ผมจะเขียนสเก็ตหน้านี้นะครับ เลือกเป็น face แล้วก็ add sketch เข้ามา เจาะเป็น M โดยตัวเลขเราต้องไม่ต้องมาดูใน Standard Drawing ของเรานะครับ เพราะว่าเราใส่แล้วเราบันทึกไว้แล้ว เราก็ใช้คำสั่งของ Macro ได้เลยอย่างเช่น M8 นะครับ มันก็จะสร้าง ตามระยะที่เราบันทึกไว้ให้เรา เป็นคำสั่งใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นไอคอนตัวใหม่ของเราสร้างขึ้นมาเลย ผมคลิกขวา make sketch ออกมานะครับ ผมลบ เลือกที่ sketch M10 นะครับ มันก็จะสร้าง M10 ขึ้นมา เราคลิกขวาดูระยะ Show Dimension นะครับ อันนี้ก็เลือกเป็น Custom M10 ก็เจาะ 11 ฝังหัวจม บอเข้าไป 1 มิลนะครับ เป็น 11 M เท่าไหร่มันจะหัวมันจะสูงเท่านั้น นะครับ bore diameter head diameter 17 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันสามารถบันทึกได้ทุกคำสั่งนะครับคำสั่งไหนที่เราต้องการที่จะแยกออกมาเป็นแบบ user ของเราที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะจัดการได้ทั้งหมดเลย แล้วเวลาเราใช้งานก็คือ เราสร้างเป็นไอคอนออกมา เราก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีเลยครับ เป็นคำสั่งใหม่ ขึ้นมาให้เราได้ทันทีเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของรูปภาพใช่ไหมครับ เวลาเราสร้างอย่างเช่นสัก M14 นะครับ ผมอาจจะ Open ออกไปดูใน โปรแกรมกำหนดรูปภาพสักตัวหนึ่ง ตรงพิกเซลให้เราใช้อยู่ประมาณ 128 นะครับ 128 นะประมาณนี้ นะรูปภาพมันจะอยู่ประมาณนี้ เวลาเราเซฟออกมานามสกุลมันจะเป็น BMP เท่านั้นนะครับ เราใช้ 24 บิต ถ้าเราตั้งชื่อไว้ห้ามมี ขีดมีเว้นวรรคนะครับ ให้เราใช้เป็น underscore นะครับ ถ้ากรณี มีขีดมีเว้นวรรคใช่ไหมครับ ถ้าผมลองให้ดูนะครับ มันจะ error นะครับ รูปมันจะไม่โชว์ นี่ผมเอาไว้ใน Drive C Macro for NX ผมเอาตัว M16 แล้วกันนะครับ มีขีด สังเกตรูปภาพมันจะไม่มานะครับ ผมเปลี่ยนเมื่อกี้เป็น M14 ใช่ไหม M14 เวลาเราเซฟออกไปนะครับ เมื่อกี้ผมเซฟไป M14 อยู่ตัวนี้ ต้องดูที่อยู่มันด้วยนะครับ ลองเอา M14 เข้ามานะครับ มี underscore นี่นะครับ ห้ามตั้งเป็น มีขีดหรือเว้นวรรคนะครับอันนี้เป็น M10 ผมก็แก้คืนเป็น M10 ครับ ในมาโครมันเราสามารถที่จะเข้าไปดู มันเป็น text file ข้างในนะครับ แต่มันก็ยากที่เราจะเข้ามาแก้นะครับ จริงๆมันแก้ตัวเลขได้นะครับ พวกบอพวกนี้แก้ตัวเลขได้ แต่บางทีอาจจะมี error ให้เราเข้ามา กำหนด Control Shift R ใหม่นะครับ จะง่ายกว่า ทุกคำสั่งนะครับทุกคำสั่งเรา ลองดูว่าคำสั่งไหนที่ในตัวโปรแกรมมันไม่มีแล้วมันเวลามันตั้งค่าอะไรต่างๆมันค่อนข้างจะยาก เราก็จัดการเซฟคำสั่งที่เราใช้มันจะบันทึกทั้งหมดนะครับแม้แต่ว่าเราหมุนพวกนี้ จับเมาส์หมุนอย่างนี้มันจะบันทึกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมปิด ผมลอง new ผมเริ่มตั้งแต่สเก็ตเลยนะครับผมจะบันทึกไว้ตั้งแต่สเก็ตเลย ลอง Ctrl Shift R ดูนะครับ ผมตั้งไว้ในนี้แหละเป็น x1 แล้วกันนะครับ save โอเค ผมเริ่มเข้าตั้งแต่ Sketch Plane Top ผมเขียนสี่เหลี่ยมขึ้นมา กด D Dimension นะครับลองกำหนดระยะดู สัก100 D Dimension สัก70ผมแก้ใหม่ตัวนี้เป็น100ตัวนี้เป็น70ผม finish ตอนนี้บันทึกอยู่นะครับบันทึกอยู่ Extrude Extrude ขึ้นมา20ใส่ draft 10 Fillet Fillet 10 Fillet ตอนนี้บันทึกอยู่นะครับ10แล้วแก้5 Shelf เปิดหน้านี้ หนา2ผมจะปิดบันทึก Ctrl Shift R นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะใช้งาน โดยที่เรายังไม่ได้ใช้ ไอคอนต่างๆก็สามารถที่จะรันได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมารันที่ Ctrl Shift P นะครับเดี๋ยวผมโค้ดไป New ขึ้นมา New Model Standard ขึ้นมาสักอันหนึ่ง Control Shift P X1 นะครับ มันก็จะรันในคำสั่งที่เราสร้าง มันบันทึกไว้ทั้งหมดนะครับ เราลองประยุกต์ดูนะครับ เราอาจจะ สร้างในส่วนที่เราจะได้ใช้งานไว้นะครับ บันทึกได้ทั้งหมด ประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์สำหรับ งานของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ละท่านจุดประสงค์อาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ใช้ยาก เราอาจจะบันทึกมันเก็บไว้ทั้งหมดเลย มันบันทึกได้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยผมขึ้นโมเดลขึ้นมาขนาดนี้ สามารถบันทึกเป็นคำสั่งได้ทั้งหมดเลย นะครับ แต่ถ้าให้ง่ายเราก็จัดการเป็นรูปแบบของ shortcut คำสั่งไว้ สามารถจิ้มเข้าไปแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกในการใช้งานของเราไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ